เมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา ทาง FanPage Facebook สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้แจ้งข่าวอุกกาบาตพุ่งชนดาวพฤหัสบดีจนเกิดแสงสว่างวาบชัดเจน โดยเนื้อหาระบุว่าเมื่อเช้าวันที่ 14 กันยายน พ.ศ. 2564 ที่ผ่านมา เวลาประมาณ 5:39 น.ตามเวลาประเทศไทย โจเซ ลุยส์ เปเรรา นักดาราศาสตร์สมัครเล่นชาวบราซิล สามารถบันทึกวิดีโอดาวพฤหัสบดีที่ปรากฏแสงวาบขึ้นบริเวณใกล้กับเส้นศูนย์สูตร คาดว่าน่าจะเกิดจากอุกกาบาตพุ่งเข้าสู่ดาวพฤหัสบดีแล้วเสียดสีกับชั้นบรรยากาศจึงระเบิดออก ซึ่งเขาสามารถบันทึกเหตุการณ์ครั้งนี้ได้โดยบังเอิญ ดาวพฤหัสบดีมีมวลและขนาดใหญ่กว่าโลกหลายเท่า แรงโน้มถ่วงอันมหาศาลทำให้ดาวพฤหัสบดีดึงดูดวัตถุที่อยู่ใกล้เคียงเอาไว้มากมาย จากการศึกษาในอดีตประเมินว่าดาวพฤหัสบดีมีโอกาสที่จะดึงดูดวัตถุขนาดเล็กให้เข้ามาพุ่งชนมากกว่าโลกถึง 2,000 ถึง 8,000 เท่า และจากการบันทึกข้อมูลที่ผ่านมาพบว่าเหตุการณ์อุกกาบาตพุ่งชนดาวพฤหัสบดีนั้นมีอัตราการเกิดเฉลี่ยประมาณ 11.7 ครั้งต่อปี ซึ่งครั้งที่โดดเด่นที่สุดคือครั้งแรกในปี พ.ศ. 2537 ดาวหาง Shoemaker-Levy 9 ถูกแรงไทดันของดาวพฤหัสบดีฉีกดาวหางออกเป็นชิ้นๆ ก่อนจะตกลงสู่ชั้นบรรยากาศ เกิดเป็นร่องรอยจากการถูกชนเป็นสีดำขนาดใหญ่เด่นชัดในช่วงเวลานั้นก่อนที่จะจางหายไป อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ในครั้งนี้ยังไม่พบร่องรอยการระเบิดที่ทิ้งไว้ในชั้นบรรยากาศแต่อย่างใด 17 กรกฎาคม พ.ศ. 2537 ดาวหาง Shoemaker-Levy 9 ซึ่งประกอบด้วยดาวหางจำนวน 21 ชิ้น เคลื่อนที่ไล่ตามกันเหมือนขบวนรถไฟ พุ่งเข้าชนดาวพฤหัสบดีด้วยความเร็วกว่า 60 กิโลเมตรต่อวินาที เกิดการระเบิดเทียบเท่ากับระเบิด TNT 6 ล้านตัน หรือเทียบเท่าระเบิดปรมาณูที่ถล่มฮิโรชิมา 100 ล้านลูก แรงระเบิดมีรัศมีกระจายไปถึง 8,000 กิโลเมตร ทำให้เกิดฝุ่นดาวหางปกคลุมสูงขึ้นมาเหนือเมฆในชั้นบรรยากาศโจเวียนถึง 3,000 กว่ากิโลเมตร ทั้งนี้ดาวหาง Shoemaker-Levy 9 ถูกค้นพบเมื่อคืนวันที่ 24 มีนาคม ปี พ.ศ. 2536 โดยยูจีน ชูเมเกอร์และเดวิด เลวี สองนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกัน ดาวหาง Shoemaker-Levy 9 เป็นดาวหางวงโคจรสั้น โคจรรอบดาวพฤหัสบดี เพิ่งแตกออกเป็นชิ้นๆจำนวน 21 ชิ้น และแต่ละชิ้นมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 3-4 กิโลเมตร ด้วยอิทธิพลแรงดึงดูดของดาวพฤหัสบดีเมื่อปี 2535 จนกระทั่งถูกคำนวณล่วงหน้าไว้เป็นเวลากว่าปีเศษ ว่าจะชนดาวพฤหัสบดีในระหว่างวันที่ 16-22 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2537 นักดาราศาสตร์และสื่อมวลชนจึงมีเวลามากพอในการเตรียมสังเกตการณ์และประชาสัมพันธ์ แม้ว่ากล้องดูดาวบนโลกจะไม่สามารถบันทึกภาพขณะชนได้โดยทันที แต่มีกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลซึ่งเคลื่อนตัวรอบโลกได้ถ่ายภาพและส่งสัญญาณลงมายังสถานีรับภาคพื้นดิน ร่องรอยของการชนปรากฏชัดเจนในภาพถ่าย ซึ่งกล้องฮับเบิลบันทึกหลังจากที่ดาวหางลูกแรกชนแล้ว 90 นาที ทำให้ผู้เฝ้าติดตามตื่นเต้นดีใจไปทั่วโลก นับเป็นความสำเร็จของวงการวิทยาศาสตร์ที่สามารถคำนวณทางโคจรของดาวหางได้อย่างแม่นยำ ในอดีตดาวพฤหัสบดีน่าจะเคยถูกดาวหางและดาวเคราะห์น้อยชนมาแล้วเป็นจำนวนมาก แต่ยังไม่เคยตรวจพบและคำนวณได้อย่างแม่นยำเช่นครั้งนี้ การพุ่งชนดาวพฤหัสบดีของดาวหาง Shoemaker-Levy 9 จึงเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในหลายพันชั่วอายุขัยของมนุษย์ที่สามารถสังเกตได้ Shoemaker-Levy 9 ประกอบด้วยชิ้นส่วนดาวหางย่อยจำนวน 21 ชิ้น มีตั้งแต่ขนาดเล็กจนไปถึงขนาดใหญ่ที่สุดที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า 1.8 กิโลเมตร ซึ่งนักดาราศาสตร์เชื่อว่าแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสบดีได้ฉีกดาวหางแตกออกเป็นชิ้นๆ ระหว่างการโคจรเข้าใกล้กันก่อนหน้าการค้นพบเป็นเวลา 1 ปี ในเดือนกรกฎาคมปี พ.ศ. 2537 ดาวหาง Shoemaker-Levy 9 ได้พุ่งชนเข้ากับดาวพฤหัสบดีด้วยอัตราความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อวินาที หรือประมาณ 216,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากคุณได้มีโอกาสส่องไปยังดาวพฤหัสบดีในตอนนั้น ก็จะพบกับรอยคล้ำสีน้ำตาลที่ปรากฏอยู่ทางใต้ของดาวพฤหัสอย่างชัดเจน และมันเกิดเป็นร่องรอยแบบนั้นไปนานหลายเดือน โดยสามารถมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งกว่า Great Red Spot หรือจุดแดงใหญ่ที่เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของดาวพฤหัสก็ว่าได้ หลังจากนั้นนักดาราศาสตร์ได้ค้นพบว่ามีแอมโมเนียและคาร์บอนไดซัลไฟด์ที่ยังคงอยู่ในชั้นบรรยากาศอย่างน้อย 14 เดือนหลังจากการชนกัน โดยมีแอมโมเนียจำนวนมากอยู่ในชั้นสตราโตสเฟียร์ จากปรากฏการณ์ดังกล่าวทำให้เราเห็นว่าอิทธิพลแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงของดาวพฤหัสบดีนั้นได้ช่วยดึงดูดดาวเคราะห์และดาวหางจำนวนมากให้เข้ามาหาตัวเอง ซึ่งอัตราการปะทะที่เกิดขึ้นบนดาวพฤหัสบดีนั้นมีมากกว่าบนโลกของเราระหว่าง 2,000 ถึง 8,000 เท่า นักวิทยาศาสตร์ประมาณว่าพลังงานในการชนครั้งนี้จะรุนแรงพอๆกับการระเบิดของลูกระเบิดไฮโดรเจนประมาณ 300,000 ลูกพร้อมกัน และแผ่นดินก็จะสั่นไหวไปทั้งดวงดาว ในอดีตทุกครั้งที่มีดาวหางมาปรากฏ คนโบราณมักจะถือว่าภัยพิบัติเช่นสงครามหรือโรคระบาดจะเกิดขึ้น แต่ทุกวันนี้ความเชื่อเช่นนั้นแทบจะไม่มีอยู่แล้ว ดาวหางเป็นเพียงดาวดวงหนึ่งที่ประกอบด้วยหิน และมีน้ำแข็งปกคลุม นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าในขณะที่โลกยังไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่เลย โลกถูกดาวหางดวงหนึ่งชน และดาวหางดวงนั้นได้นำจุลินทรีย์ชีวิตมาสู่โลก และก็อีกเช่นกัน เมื่อสิ่งมีชีวิตต่างๆได้อุบัติบนโลกแล้ว ดาวหางอีกนั่นแหละที่ได้พุ่งเข้าชนโลก ทำให้ไดโนเสาร์ต้องล้มตายและสูญพันธุ์ไปในที่สุด ส่วนดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของระบบสุริยะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าโลกประมาณ 1,300 เท่า มันหมุนรอบตัวเองเร็วมาก คือรอบหนึ่งจะใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงเท่านั้น ก้อนเมฆบนดาวมีหลากหลายสีสัน ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีส้มเป็นต้น 95% ของดาวดวงนี้เป็นไฮโดรเจนและฮีเลียม จุดแดงใหญ่หรือ Great Red Spot มีขนาดใหญ่กว่าโลกราว 4 เท่า ณ บริเวณนั้นจะมีพายุหมุนพัดอยู่ตลอดเวลา และลมพายุนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดพัดเลย ปัญหาที่นักดาราศาสตร์ได้ถกถามกันมากก็คือลมพายุขนาดมโหฬารนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เหตุใดมันจึงพัดได้นานเป็นร้อยปีพันปีเช่นนั้น พื้นผิวของดาวมีลักษณะเช่นไรเป็นต้น และแรงดึงดูดที่มหาศาลของดาวพฤหัสบดีได้ทำให้ดาวหาง Shoemaker-Levy 9 แตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จากเหตุการณ์ดาวหาง Shoemaker-Levy 9 พุ่งชนดาวพฤหัสบดี นักวิทยาศาสตร์ได้มีความคิดเห็นว่าจะทำให้เรารู้สถานภาพบรรยากาศบนดาวพฤหัสบดียามเมื่อถูกดาวหางชน และเราก็จะรู้สภาพดินฟ้าอากาศบนโลกยามถูกดาวหางชนด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว